ชูทุกคน กุ้งอบวุ้นเส้นของกบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ น่ากินมากค่ะทุกคนจ๋า ดูดิ ดูความ วุ้นเส้น กบเคยทำลงคลิปไปแล้วนะ ทีนี้กบก็เลยไม่ได้ แบบ ไม่ได้ทำวิธีการทำนะคะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน กบก็จะกินกับนี่ เอากุ้งมากินกับนี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคนจ๋า กบก็มาทักทายทุกคนนะคะเดี๋ยวกบก็จะตักให้คุณสารับนะคะ วันนี้เราก็กินกันแบบง่ายๆ มื้อเย็นนะทุกคน สากบชอบมากวุ้นเส้น อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเส้นนะ นางจะชอบ เวลากบตำขนมจีนอะทุกคนที่แบบ อะไรนะที่รักตำส้มตำใช่ไหมตำซั่วใช่ไหมที่รัก
That's me.
แล้วที่รักก็จะชอบ ตำซั่วแล้วก็ยำขนมจีนหรืออะไรก็ตามนะทุกคน ที่กบแบบมีเส้นแล้วก็อะไร ยำวุ้นเส้นอะไรแบบเนี้ย นางจะ ตอนแรกกบคิดว่ากบอ่ะจะใส่วุ้นเส้นนิดเดียวนะทุกคน แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บพออยู่กับสากบนะ นาง ไม่ได้คิดว่าแย่งนะ แต่หมายความว่านางแบบกินแบบ คือ <laughs> กินแบบ กินเส้นหมดน่ะ ทุกคนกบ กินสองคนเอาไปเยอะๆหน่อยเพราะว่า นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน นี่ อันนั้นก็จานสากบนะคะ นี่น้ำจิ้มของกบ ส่วนต่อไปก็จะเป็นจานของกบเอง กบนี่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยที่รัก กินก็กินกับเครื่องดื่มเย็นๆนะ ของกบนะ เครื่องดื่มเย็นๆ น้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยก็ว่าไป ท้องสามีกบร้อง ว่าแต่สามีร้องเลย กบก็ร้องเหมือนกัน อาจจะได้ยินเสียงเด็ก เขาโตแล้วเนาะที่รัก แล้วเขาก็จะจำทั้งวันเลย นี่ค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนจ๋า มากินกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยกันกับกบนะ วันนี้เราก็กินกันมื้อเย็นง่ายๆ แค่นี้เลย กบชอบกินขิง ก็จะมีขิงขิงแบบนี้ ขิงเล็กๆ <laughs> ขิงเล็กๆนะคะ ทุกคนมาทุกคนจ๋ามากินด้วยกันกับกบค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ มื้อนี้ของเราสองคนนะ ก็ไม่เอาไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะทุกคน กบก็อุ้ยน้ำลายไหล <laughs> กบก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะ กบก็เอาคลิปกุ้งอบวุ้นเส้นมาทักทายทุกคนนะคะ ในวันที่กบไม่มีคลิปลงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอเลย รักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะคุณอำนาจ
รักที่รักนะขอบคุณจ้ะ
<laughs> ขอบคุณเพื่อนๆด้วยสิ
ขอบคุณ
ครับ
เพื่อนๆ
ครับ
ครับผม
<laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ mini heart หน่อย <laughs> ชูมาค่ะทุกคน